ดวงชะตาวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ดาวเสาร์เจ็ดเป็นดาวประจำวันเกิดของท่าน ภาพรวม วันนี้คือวันแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ และเป็นจุดเปลี่ยนที่เต็มไปด้วยโอกาสอันลึกซึ้ง ดาวเสาร์เจ็ดซึ่งเป็นดาวประจำวันเกิดของท่านกำลังเป็นหัวใจสำคัญของปรากฏการณ์เสาราหู ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ที่มักจะนำมาซึ่งโชคใหญ่ ที่เกิดจากความท้าทาย ความอดทน และความมีวินัย ความอดทน ความรับผิดชอบ และความสุขุมคัมภีรภาพ ซึ่งเป็นคุณสมบัติโดยธรรมชาติของท่าน คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในวันนี้ และที่สำคัญ พลังงานของดาวพุธ สี่ ที่เฉียบคม จะมอบความกระจ่างทางคิดและวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ให้แก่ท่าน เพื่อให้เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ และสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง เพื่อสร้างประโยชน์ที่มั่นคงในระยะยาว วันนี้ท่านคือสถาปนิกผู้กำลังจะวางศิลาฤกษ์ให้แก่ชีวิตบทใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม การงาน มีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดความก้าวหน้าครั้งสำคัญในโครงการระยะยาว ที่ท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ และอดทนทำมาเป็นเวลานาน ความพยายามอย่างมีวินัยของท่านกำลังจะผลิตดอกออกผล พลังของวันธงชัย บ่งชี้ถึงชัยชนะที่จะได้รับหลังจากการต่อสู้ที่ยาวนาน ขอให้ท่านใช้ทักษะการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมจากดาวพุธ ในการรวบรวมและนำเสนอผลงานความสำเร็จของท่าน เพื่อใช้เป็นข้อต่อรองในการเลื่อนตำแหน่ง หรือขอความรับผิดชอบที่สูงขึ้น คำพูดของท่านในวันนี้จะเต็มไปด้วยน้ำหนักของประสบการณ์และอำนาจที่น่าเชื่อถือ การเงิน วันนี้อาจเป็นวันที่การลงทุนระยะยาวแบบอนุรักษ์นิยมของท่าน จะถึงจุดคุ้มทุน หรือให้ผลตอบแทนที่งดงาม ปรากฏการณ์เสาราหูอาจนำมาซึ่งโชคลาภที่ไม่คาดฝัน ซึ่งมักจะเกี่ยวข้องกับที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ หรือผลตอบแทนจากงานหนักในอดีต ขอให้ท่านใช้สติปัญญาที่เฉียบแหลมจากดาวพุธ ในการบริหารจัดการความมั่งคั่งที่ได้รับมาใหม่นี้อย่างชาญฉลาด โดยมุ่งเน้นไปที่การสร้างโครงสร้างทางการเงินที่มั่นคงและปลอดภัยในระยะยาว มากกว่าการใช้จ่ายเพื่อความสุขชั่วครั้งชั่วคราว ความรัก สำหรับคนโสด ความมั่นคงและความจริงจังคือหัวใจของความรักในวันนี้ ท่านมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนที่มีวุฒิภาวะ จริงจัง และกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่ยืนหยัด ความสัมพันธ์อาจไม่ได้เริ่มต้นอย่างร้อนแรงหวือหวา แต่จะให้ความรู้สึกที่หนักแน่น มั่นคง และเชื่อถือได้ สำหรับคนมีคู่ วันนี้เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่ง ที่จะกลับมายืนยันคำมั่นสัญญาที่มีต่อกัน และร่วมกันแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างในความสัมพันธ์ การพูดคุยอย่างจริงจังในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การแบ่งหน้าที่ หรือเป้าหมายในอนาคต จะช่วยสร้างรากฐานที่แข็งแรงยิ่งขึ้นสำหรับชีวิตคู่ไปอีกหลายสิบปี สุขภาพ ท่านควรให้ความใส่ใจเป็นพิเศษกับสุขภาพที่เป็นรากฐานของร่างกาย เช่น กระดูก ฟัน และข้อต่อ ซึ่งเป็นอวัยวะที่ดาวเสาร์ควบคุมดูแล ความเครียดจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ท่านกำลังเผชิญ อาจสะสมและแสดงออกมาเป็นความตึงเครียดทางกายภาพ เป็นวันที่ดีสำหรับการบำบัดที่เน้นเรื่องโครงสร้าง เช่น การจัดกระดูก หรือการนวดกดจุดลึก อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญที่สุดคือการต่อต้านการเปลี่ยนแปลง หรือทัศนคติในแง่ลบ พลังงานของดาวเสาร์อาจทำให้รู้สึกหนักอึ้ง และท่านอาจเผลอไปจดจ่ออยู่กับภาระและความยากลำบากของการเปลี่ยนแปลง มากกว่าที่จะมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่นั้น ท่านอาจยึดติดกับวิธีการเดิมๆที่คุ้นเคย จนมองไม่เห็นเส้นทางใหม่ที่ดีกว่าที่กำลังเปิดออกอยู่ตรงหน้า คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ภารกิจของท่านคือการใช้พลังงานที่คล่องแคล่ว และมองไปข้างหน้าของดาวพุธ มาช่วยปรับสมดุลและลดทอนความหนักอึ้ง และยึดติดกับอดีตของดาวเสาร์ ท่านต้องเปลี่ยนจากผู้แบกรับภาระให้กลายเป็นผู้วางแผนอนาคต ด้านการงานและชีวิต ให้ท่านใช้พลังของดาวพุธในการสร้างแผนที่สำหรับชีวิตบทใหม่ เขียนออกมาเป็นข้อๆ อย่างละเอียดถึงขั้นตอนที่ต้องทำ ทรัพยากรที่ต้องการ และประโยชน์ที่จะได้รับในอนาคต การกระทำนี้จะช่วยเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงที่ดูน่ากลัว และเป็นนามธรรม ให้กลายเป็นโครงการที่สามารถบริหารจัดการได้ ด้านความคิด จงหาเวลาพูดคุยกับเพื่อนสนิท หรือคนที่ท่านไว้ใจ และเล่าให้เขาฟังถึงความหวังของท่านสำหรับอนาคต การเปล่งเสียงพูดถึงความเป็นไปได้ในแง่บวกออกมาดังๆ จะช่วยปรับเปลี่ยนกรอบความคิดของท่านจากความรู้สึกเป็นภาระ ดาวเสาร์ไปสู่ความรู้สึกเป็นโอกาส พระราหูและดาวพุธ ด้านการตัดสินใจ หากท่านลังเลที่จะก้าวไปข้างหน้า ให้ลองถามตัวเองด้วยคำถามนี้ ถ้าอีกห้าปีข้างหน้า มองย้อนกลับมาวันนี้ ฉันจะเสียใจมากกว่าระหว่างการลองทำแล้วล้มเหลว กับการไม่ได้ลองทำอะไรเลย คำตอบที่ได้จะช่วยให้ท่านตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดมากขึ้น